คลิปนี้ยายธรสิมาไขข้อสงสัยของตุเจ้าว่า เฟซบุ๊กส่วนโตยายธรเฮาเปิดมาโดนแล้วเฮาโพสต์นู่นนี่นั่นสารพัดสารเพเทิงผิดกฎบ่พองไปหาเที่ยวหาเฮหาอยู่หน้าฮ้านหมู่นั่นนะพี่น้องเออมันจะผิดกฎเขาไหมเราจะทำแล้วเราเอาเฟซส่วนตัวเรามาสร้างรายได้มันสิได้บ่ลางคนหลายบอกคนมาบ่ได้บ่ได้ต้องแล่นไปไล่ลบคลิปอันสี่ห้าปีสิบปีขึ้นหลังให้ได้ได้บ่ซั่นมันบ่ผ่านกฎของเขาพะนะหืมพี่น้อง อันนี้จากประสบการณ์ยายธรมาเว้าสู่พี่น้องฟังยายธรก็เล่น เฟซบุ๊ก มาโดนแสนโดนนานแสนนานคือกันล่ะบ่แม่นว่าบ่เล่นพี่น้องเลยมาที่นี่ยายธรมาซ่อมเบิ่งยายธรน่ะเขาจะไม่นับพี่น้องเขาจะบ่นับอดีตละกาลละนานเทินของตุเจ้าเขาสินับเอาสมมุติว่าเฮาเปิดโหมดมืออาชีพมื้อนี้มันตัดปึ๊บแม่นบ่ อดีตกาลละนานเทินของตุเจ้าเขาสิบ่นับเจ้าสิเฮ็ดผิดเรื่องกฎอีหยังของเจ้ากะยาเขาจะไม่ไล่เขาจะมานับเอาปึ๊บมื้อนี้ และก็ชั่วกาลนานเทินเนี่ยอันไปโดนๆนี่นะเขาสิมานับเอามื้อนี้ตัดให้เจ้ามื้อนี้ว่าต่อไปนี้เจ้ามาเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเจ้าอย่าเฮ็ดผิดกฎนั่นนู่นนี่เด้ออันใดที่เข้าห้ามลิขสิทธิ์ของเขามันก็มีนู่นนี่นั่นเฮาอย่าเอามาลงเด้อนี่ล่ะหลายคนก็เลยย้านนะพี่น้องตามของยายธรยายธรมา ยายธรเลยว่าเขาตัดวันที่เราเปิดโหมดมืออาชีพเขาจะนับแต่คลิปแต่ไปนี่ไปฮอดพุ่นสร้างรายได้ได้เพราะว่าพ่อใหญ่มาตะกี้เขาไม่เขาไม่ให้ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวสร้างรายได้ได้บัดนี้เขาให้ เฟซบุ๊ก เปิดสร้างรายได้ได้เขาก็เลยตัดเอาวันที่เราเปิดโหมดมืออาชีพนี่พี่น้องอืมผู้ใดสิว่าอันที่หาปีแล่นไปโลกกะยาไผสิไปโจกได้พี่น้องมันอยู่เลิกปานนั้นแหมแล้วยายธรบ่ได้สนใจยายธรก็ลงตะกี้เพลงมีลิกสอกสิก็เปิดโพสไปเรื่อยแต่แม้แต่คลิปเรียวตอนนี้ตะกี้ยายธรก็โพสคลิปเรียวเอาเพลงใส่มื้อนึงมึงผืดมันม่วนเนาะพี่น้องเนาะใส่เพลงมาที่ยายธรมาซ่อมเบิ่งแล้วเออทำไปทำมาอยู่ดีๆมันก็ดิ้งขึ้นมาให้ยายธรกรอกว่าคุณสามารถสร้างรายได้ได้เลยไหมเอาอย่างว่าสูกูเฮ็ดง่ายๆลงๆแรงๆคือดิ่งขึ้นมากรอกเบิ่งก็นะเออกรอกเบิ่งก็นะคือมันแม่นอีหลีบ่พะนะก็เลยกรอกเบิ่งเพราะว่าหูหน่อยก็บ่ได้ยินอยู่แล้วล่ะพี่น้องว่าเขาเจ้าว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้เออก็เลยกรอกพี่น้องกรอกไปกรอกมาเฮ็ดคลิปลงไปอีกก็นะมานี่ก็สิฮู้ว่าคลิปใดมันติดลิขสิทธิ์คลิปใดมันเสียขึ้นหยังเราก็รู้ด้วยตัวของเราเองพี่น้องโพสต์ลงไปแล้วมันก็ขึ้นคำว่าไม่สามารถโปรโมทได้เออแสดงว่าคลิปนี้กูบ่ผ่านตัวนี่อืมอยากลบก็ลบบ่ลบก็บ่เป็นหยังแต่ว่าใหม่ๆยายธรก็บ่ลบมาที่นี่พอเฮาเฮ็ดอยู่เรื่อยเฮาก็ฮู้คลิปนี้โปรโมทได้โอ้คลิปแบบนี้ผ่านตัวนี่เออเฮาสิรู้ด้วยตัวของเฮาเองพี่น้องเอาบ่ต้องหนักใจบ่ต้องกังวลใจสำหรับผู้ใดโอ้แล่นไปเปิดเฟซใหม่กว่านะย่านเว้ยกูลงนั่นลงนี่ไว้หลายกูย่านบ่ผ่านกฎกูย่านบ่ได้เงินพ่อใหญ่มากพะนะไปเปิดเฟซใหม่ไปเปิดเพจพุ่นน่ะเพจมันกดหลายเด้พี่น้องผู้ติดตาม ห้าพัน ผู้ติดตามหมื่นนึงแล้วบัดที่นี้เฮาโนเนมเฮาสิไปเฮ็ดช่องจังได๋คนสิติดตามเฮาหลาย เฟซส่วนตัวมันฐานข้อดีของมันก็คือผู้ติดตามเราเยอะเฮ็ดหยังมันก็ง่ายสำเร็จไวบัดนี้พี่น้องเออเพราะว่าพ่อใหญ่มาเขาดึงคนนี้จาก TikTok เขาอยากให้มาเล่นแพลตฟอร์มเขาแล้วแล้วเอาเงินมาเปย์ตุเจ้า บ่ต้องหนักใจบัดนี้พี่น้องเขาเจ้าก็สินับแต่มื้อนี้ล่ะตัดไปวันที่เราเปิดโหมดมืออาชีพนับไปทางหน้าไปเนี่ย ก็สิได้เงิน กะสั่นพ่อใหญ่มาเราก็คิดคิดย้อนหลังมาจ่ายเงินให้เฮาตัวแม่นบ่คันเขาบ่ตัดหม้องนี้นะแม่นบ่ยายธรเลยคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละ จุเจ้าบ่ต้องหนักไอ้ว่าอันที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปให้มันผ่านไปพ่อใหญ่มากเราบ่นับไปนับดอกมันอยู่เลิกเราสินับแต่มื้อนี้ไปฮอดมื้อหน้านี่เราจ่ายเงินตุเจ้าแต่อยู่ที่ความพยายามของเจ้าเลยเด้บัดนี้ยายธรมาบอกสู่ฟังซื่อๆเด้อืมอยู่ที่ความพยายามความสามารถของตุเจ้าเฮ็ดจังใดสิแสดงลีลาจังใดจังสิได้เงินพ่อใหญ่มากเนาะค่ะเนาะเอามาเว้าแล้วก็สวงใจว่าเลยเด้อพี่น้องผู้ใดสิว่าหยังก็อย่าแต่นี่ยายธรประสบการณ์ยายธรเอามาเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้องไปลุยลุยลุยพี่น้องเงินพ่อใหญ่มากคือยายธรจ้า